โอ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ป้ามาเลยมาไฟครับ นี่อันนี้โอ้ถ้าคนไม่รักจริง ทำไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ ต้มไม่ได้ถึงขนาดนี้ทำไม่ไม่ต่างกันกี่เล่นะ
มันเทคมันเหล็กๆมากใช่ป่ะ
เจอแต่ก็คลิป
เออสวัสดเทคมันเหล็ก
ก็เลยกวางเครื่องเครื่องเลย ถ้าคนไม่รักจริงไม่ไม่ตรมซึ่งเกือบตีเต้นไหม ป้าป้ารวมต่างเรือต่างไรแล้วเกือบล้านกันนี้
คันนี้ เขาจบจริงนะคันนี้นะ
เออก็จบ
สภาพสมบูรณ์เลยนี่
ไม่รับจังหวะกับมาคอย <laughs> ก็จบก็จบ ก็จบมาคอย ก้นมันจบไม่เหมือนกัน
เออ
ย่อมรถเขามาบิ้วเลยล่ะ
นั้น
เพื่อความรัก ถ้าเป็นคนเหลือนกับเล่นมาเก๊กนู่น
อืม
กูรุนเป็ดนู่นนี่ <coughs>
มันช่วยแบบหรือวะที่เขาจบเล่น
เลย มันมันเดียวนี่ นี่บอกเราเต็มมันนี่แล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อืม
เร็วแรง
พวกไหนว่าได้ไปผ่อนที่นั่นนั่นนะ
มัน
มันมันเละมันไม่รู้
ไม่แหลกแหลกลำไม่มันกระช่วยนี่
อ๋อ
พอ ปวดตำแล้วมันไม่ได้ดูแลไม่ได้ตุราน
อืม
มันแหละนั่นปน ตัวเดียวเนี่ยก็ไหนว่ากันเนี่ย
ตัวเดียวมันตัวเดียว
มัน
แล้วของที่กับบอจริงของที่อ่า บอที่ตังไปบางมิ่งอ่ะบอไอ อันนั้นช่องยีไง
เนาะ เออมันต้องยีก็มีใจ
อันนั้นตัวเดียวไหมไม่ใช่
มันตาว่านี่ ตัวเดียวกันเลยแต่ว่ามันตาว่านี่
อ๋อ เออพุงกับเต้า
มันอนุต้องยีอ่ะ ตัวอันปกติแล้วก็จะทำเป็นตัวบุ่มยาว
อ๋อ
ตัวนั้น
อืมอืมอืม
ปกติมันจะเป็นบุ่มยาว คือเอาไปได้บุ่มยาวได้เลยกันนั้น ไม่ต้องไปทำไรมันแล้ว แต่วันนี้นี่ต้นหมากแต่ว่าไปได้บุ่มยาวนี่ต้องเพิ่มตายน้ำหนักตายฮะมันไม่ไม่รู้ แต่อันนี้มันกิ่งเดียวนี่กูเบนคือมันกี่หยกโลนี่พอเรากดอะไรกินนะ กันเกเรแต่พอเราเรากดกดตอนตอนเดียวลงไปตักดินนั้น มันจะมันจะเยอะทุกตีเลย แต่มันมันเก็ตเอ้ยนายเนาะเยอะเลยล่ะเนาะใช่ไหม เอ้ยนายเนาะ
อืม
แต่ว่าเมื่ออ่า
กูบี
โกโกเบโกมัตรุ
กูมาดูเออ
กับอ่าเก็ตนั้นมันไม่ไก่ยกโลไม่ไก่เยอะคือกดก็กดไปเลยนอกจากว่าปบเก้งจริงแต่มันยกโล แต่ก็แตกต่างโกมัตรุกับเก็ตเราก็โกมัตรุบอกตานักนักกันมียึดกันนะครับแต่เก็ตไม่ยึดกับเก็ตนั้นกระจากรถไปทางกันเลย เก็ตนั้นไม่ยึดกระจากบุมามปลมกันเลยแต่เล็กไม่เรียน แต่ว่ากูอ่ากูมัดรูนี่มันจะยึดไอ้ แต่เนี่ย ไม่ต้องตาม แต่ว่าบุ๋มอามกองกูเบไปได้เก็ตนี่ผมมาเรียบร้อยเลย อ่ากาดบันเลย แต่ว่าบุ๋มอามก็นี่ไปได้ บานูแรง ยิงรถเป็นแจ็คญี่ปุ่นนะเอ้ย เดี๋ยวผมเคยเห็นมาแจ็คญี่ปุ่นนั้น ไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมยึด มันกระจากรถไปตั้งกันเลยเลยล่ะ
เร็วเร็วจริงเด้อ
อืมเร็วเลย แต่โป้งมันเล็กแต่ว่า
อืม
ต้องซักไล่ตีเนาะไอ้นี่ อืมถ้าคนไม่รักจริงก็ใจใกล้ไปนั่นเลย
<laughs>
รมเกือบเรียนไม่เจ็บน้อยอ่ะ คน
ของโกโก้ยังกันกันนะ
เออนั่นต้องยี
เออนั่นร่องยีของโกโก้อยู่โบนะ
ใช่ เขาตามมาไกวตอนนี้ป้มการันตีเลย โชว์กันนี้ไม่ได้กัน แต่ลักได้ไม่มีร่วมเลยเนาะ
อืมไม่คลุ้งเคร่งคลุ้งเคร่งคลุ้งเคร่งไม่ไม่มีเสียงเลย
แม่กรองแรงกรองแกงเลยเลี้ยวแล้วเนาะเลี้ยวก็ทำไม่มาแล้ว กันนี้ รถไม่ดีๆนี่เองครับ เดี๋ยวมาเรามาชมความเร็ว ความปลอนครับ แต่ปุงกีดังครับ ปุงกีดังวันนี้ไม่ไม่ถึงว่า แน่นเปรียบ กว่าปกติแล้วปุงกีตะล่วมมันจะดังปลุกปลักปลุกปลังปลุกปลังดู อือหือ เร็วกับเร็วความเร็วเลยการวิ่งครับ เล่ตัวเล่เล่การเดินครับไม่มีดังนิดเดียวเลย ช่วงหลังไม่เอวไม่ ไม่ตกริ่งครับ ไม่ตกยางเลยกันนี้ เกือบเปรตเล่นกับพี่น้องทำไป เกือบเปรตเล่น เจอมากับประมาณเปรตเล่นว่าเลยนะวะ ไม่แน่ใจกันตอนตอนเดินว่าเจอมาตามเรื่อยเรื่อยเรื่อย ไม่รู้ว่าจมไปมากว่าเจอแล้วไหม <laughs> แต่ถ้าก็ไม่รักจริงคือก็ไม่ไม่จมหนีครับรถ เลยรักกันเลยนะไม่มีกับไว้รวบลุกรักเลยครับ ถ้าคนไม่รักจริง ทำไม่ได้ครับ ถ้าเป็นบางคนคือกันจมไปไล่เต้นคือต่อใจใกล้ใกล้ใกล้นี้ ใกล้อะไม่แล้ว แต่รถบางคันนั้นถ้าเอามาแล้ว แลดีนะครับเพราะว่าบางคันมัน ช่วยจากกล้องบางคันก็มันไม่ใช่ช่วยจากกล้อง บางคันก็มีแต่เตี้ยเบียร์ <coughs> ซ่อมเต็มแล้วอยู่แล้วก็ยังเตี้ยเบียร์ แต่บางคันรถมันมันม้วยกัน แต่ก็ยอมตรอมบ่ได้แล้วบอกบางคันมันปุ่นปุ่นจากกล้องก็ว่ามันมันสามารถมันปุ่นจากกล้องกัน แต่ก็ยอมตรอมยอมทำบ่ได้แล้ว รถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนั้น บางคันทำดีแต่บางคันนะนี่เรากันนะว่ารถไม่นะรถไม่แต่มันไม่ปูนจากก้องกันผมบอกมีแต่เบี้ย แต่มันไม่ม้วยนะกับเรา แต่บางคันถึงรถเขาก็แต่มันม้วยกับเรามันคือ เราไม่เต็มเตะเราไม่เป็นรถไม่ไปเลยครับ แต่กันนี้ไม่ไล่บัตร <laughs> ไม่แน่ใจว่าไปเอามาจากนาโคตรมาไม่รู้กันนี่ โอ้อาจารย์มาแล้วอาจารย์ปู ถึงนู่น ตีนเก้าเก้านี่นะ โบไหนวัวก็อยู่กลางบ้านปุ้ม งั้นนะ บ้านปุ้มนี่ตัดออกไปนี่เลยอยู่ระเวกนี่ครับ ไหลเม็ดเลยนะ โบโบเดี๋ยวผมเคยไปเล่นไล่เดียวแรกเรียน เดี๋ยวผมว่า ที่ว่ามาแรงนี้ครับ <coughs> นี่ครับสร้างเรียกว่า ไปตำลี่นะครับ คุณปามาเลยเรียกว่าช่วยกันนะนี่พี่น้อง ข้างหน้าเป็นภูเขา แล้วก็จะมีอุโมงค์ต้นยางครับ มันจะมีอุโมงค์ต้นยาง ช่วยอามาครับตรงนี้ <coughs> แต่แปลกบ้านเรานะ นี่จริงนะผมผมผมเล่นจริงครับจังหวัดตรังบ้านเรา ลี่ วาลี่แล้วนะน้ำตกมี ตั้มมีเก้ามีลี่มี แต่การท่องเที่ยว มันดิบดี คือยังกลบเม็ดทั้งพี่น้องบ้านเรา นึกเลยแล้วว่า ที่นี่กับอุโมงค์ต้นยาง <coughs> อ่าพี่น้องนึกเลยแล้วว่า วาตาลีก็มีน้ำตกก็มีภูเขาก็มี ตั้มก็มี โคก็มี เต็มแปลกการท่องเที่ยว แปลกมาก แปลกกับการท่องเที่ยวนี่ครับผม การท่องเที่ยวแบบไหนรู้ไหม คือ ไม่ค่อยมีใครมาท่องเที่ยวครับจังหวัดตรัง แปลก แปลกมาก แปลกจริง เราก็ไม่รู้แบบไหนนะ เพราะเราก็ไม่ใช่คนชอบเที่ยว แต่เราคิดว่าบ้านเรา หน้าป่าจะต้องจัดมาเที่ยวมั่งได้ปะนั่นเองเปิดเลยรังอิดเลย โอเคครับคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ